คนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ8ถ้วยค่ะใบที่2ค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะใบที่3ค่ะ2ไม้เท้าค่ะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะช่วงเวลานี้นะคะจะเป็นช่วงที่ ค่อนข้างจะ ยุ่งมากนะคะถ้าคนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะจะมีโอกาสที่จะมีงานหนักงานเข้านะคะทำให้มีงานยุ่งนะคะทำให้ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกับ คนที่เรารักนะคะไม่มีเวลาได้พูดคุยกันนะคะ เหมือนเรา ห่างเหินกับเขาไปนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ แต่คนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะช่วงเวลานี้ก็อาจจะมี งานมี โปรเจกต์นะคะหรือว่ามีการ present งานหรือว่าต้องมีการเตรียมการมีหัวข้อที่จะต้องไปทำ present อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะทำให้คุณนะคะไม่มีเวลาว่างเลยนะคะ บางทีอาจจะไม่มีเวลาที่จะให้กับ คนที่คุณรักนะคะไม่มีเวลาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงเวลานี้นะคะจะมีรายจ่ายเข้ามานะคะสักนิดหนึ่งนะคะซึ่ง ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคุณก็ยังคงมีเข้ามานะคะมีให้ใช้จ่ายนะคะแต่ว่าด้วยความที่คุณมีรายจ่ายเยอะนะคะอาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลสักนิดหนึ่งนะคะในช่วงเวลานี้ ในเรื่องของการ งานนะคะ หรือว่าการเรียนนะคะคนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะจะมีคู่หูนะคะมี partner นะคะคอยช่วยกันนะคะทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จนะคะ แต่คนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะก็จะมี partner มีคู่หูนะคะช่วยกันทำงานกลุ่มนะคะเป็นคู่นะคะ ให้งานนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ